มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แหม่มโพธิ์ดำถามกลับโฆษกตำรวจสองข้อ ปมโดนเอาผิดพรบคอม ชี้เจตนาชัดอยู่แล้ว มึนเสี่ยบอยรอดได้ยังไง เผยตำรวจแถลงจะตามควีนให้เจอ เพื่อรับทราบข้อหา ทำได้ด้วยเหรอคะ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน จากกรณีของพลตำรวจโทปิยะ อุทาโย โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมาชี้แจงถึงปม ต้องดำเนินคดีแอดมินเพจแหม่มโพธิ์ดำ กรณีแชร์โพสต์ นายสอนสุวี ภูระวี รัชวัชรี หรือว่าเสี่ยบอย ซึ่งผิดพรบคอมพิวเตอร์ โดยระบุมีผู้ได้รับความเสียหาย มาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนว่าได้รับความเสียหายจากการที่เพจแหม่มโพธิ์ดำแชร์โพสต์ดังกล่าว ซึ่งตอนนี้เป็นกระบวนการสอบสวนค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ แหม่มโพธิ์ดำได้โพสต์ ชี้แจงถึงกรณีนี้ว่า โฆษกออกมาแถลงแล้วบอกว่าเพจเจตนาดี แต่เมื่อมีผู้เสียหายก็ต้องดำเนินคดี งั้นขอถามกลับไปนะคะ ถ้ามีคนไม่เกี่ยวข้องกับคดีไปแจ้งความมั่ว ว่าเพจแชร์คลิปบอยขายหน้ากาก สองร้อย ล้านชิ้นนั้น ผิดพรบคอม วงเล็บนะคะว่าเพจเองไม่ได้ทำไม่ได้แชร์ ถ้ามีขอหลักฐานหน่อยค่ะ และตำรวจเองก็แถลงว่าจะตามควีนให้เจอ เพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหา มันทำได้ด้วยหรอ คือข้อแรกไอ้คนที่แจ้งความไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ จะมาเสียหายอะไร เดือดร้อนอะไรไม่ทราบ ไม่ฟ้องบอยด้วยซ้ำ ฟ้องแต่เพจ เจตนาของแม่ชัดอยู่แล้วค่ะ ข้อสอง เพจไม่ได้แชร์อะไรมาจาก เฟซบุ๊ก ของบอยนะคะ จะตั้งข้อหาแชร์ขายหน้ากากได้ยังไงคะ คือเรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยค่ะ ตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็บอก ถ้าทำดีอย่าไปกลัว ต้องออกมาชี้แจง แล้วพี่ที่เป็นทนายอีกคนบอกเราควรติดคุกเพื่อชาติ มันใช่หรอ ที่แน่ๆก็คือไอ้บอยยังไม่ทันจะโดนพรบคอม คนไม่ได้แชร์อะไรของเขา อย่างเรานำเบาะแสมาลงให้เกิดการขยายผล จะโดนก่อนมันใช่หรอวะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ